มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สำหรับเลขหลุดกองสลาก งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้จะมีเลขหลุดอะไรมาบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษโจทย์ได้เลยนะคะ เลขหลุดตัวแรกค่ะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลขสามตัวแบบเน้นๆโดดๆเดียวๆเลยนะคะ งวดนี้ได้มาแบบตัวเดียวเลยค่ะ สำหรับเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าอยากถูกหวยรวยเบอร์ร่วมกันนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ สำหรับสำหรับเลขสองตัวงวดนี้นะคะ เลขหลุดกองสลากค่ะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะไปดูกันต่อค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ใครดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ไปกันแบบเร็วๆเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเลขสองตัวตรงค่ะ เน้นๆเลยนะคะ กับเลขนี้เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ครบหมดทั้งเลขสามตัวและเลขสองตัวแล้วค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ